ห้า แนวคิดแบบญี่ปุ่นที่เปลี่ยนวิธีคิดของคุณ ปรัชญาแบบญี่ปุ่นมีอิทธิพลอย่างมากต่อชีวิตของฉัน ฉันพบว่าความสงบช่วยสร้างสมดุลให้กับจิตใจที่วุ่นวายในยุคปัจจุบันได้ เมื่อฉันเดินเข้าไปในสำนักคาราเต้ครั้งแรกตอนอายุ สิบสาม ปี ฉันมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก แปด ปีต่อมาฉันอยู่ในทีมชาติอังกฤษ และสามารถสอนชั้นเรียนรายสัปดาห์ที่มีนักเรียนมากกว่า สี่สิบ คนได้อย่างมีความสุข อย่างไรก็ตามฉันยังคงมีความเข้าใจเกี่ยวกับแนวคิดแบบเซนเพียงผิวเผินฉันมุ่งเน้นไปที่การเตะสูงที่เท่และเฉียบคมแทนที่จะเข้าใจวิธีคิดของตัวเองการเดินทาง เพื่อฝึกกับปรมาคาราเต้ที่เกาะโอกินาว่าทางตอนใต้ของญี่ปุ่นที่สวยงามทำให้ฉันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ฉันตระหนักว่าความก้าวหน้าที่แท้จริงในชีวิตนั้นขึ้นอยู่กับวิธีคิดของคุณมากกว่าการปฏิบัติตามคำสั่งที่ดีหากคุณเสริมสร้างจิตใจของคุณคุณจะเก่งขึ้นในทุกๆ อย่าง อย่าเข้าใจผิดแนวคิดทั้งห้าแบบที่ฉันเรียนรู้ไม่ใช่เครื่องมือลึกลับที่จะช่วยแก้ปัญหาทั้งหมดของคุณได้คุณค่าที่แท้จริงอยู่ที่การตระหนักรู้มากขึ้นว่าจิตใจของคุณอยู่ในสภาวะใดเพื่อที่คุณจะได้ปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับความต้องการของคุณได้ฉันอยากกระตุ้นให้คุณคิดถึงวิธีคิดของคุณบ่อยขึ้น มูชินโนชิน จิตใจที่ปราศจากจิตใจ การหลุดพ้น ฉันอธิบายความรู้สึกของมูชินโนชินได้ดีที่สุดด้วยวิธีนี้ บางทีคุณอาจรู้สึกแบบนั้นเมื่อทำสิ่งที่คุณรักเสียงภายในของคุณเงียบลงและสัญชาตญาณของคุณเข้ามาควบคุมคุณทำงานโดยอัตโนมัติและคุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าจะทำในสิ่งที่คุณอยากทำ ลองนึกถึงโหมดฝึกซ้อมเทียบกับโหมดการแสดงเมื่อคุณกำลังเรียนรู้จิตใจของคุณจะต้องเปิดใช้งานเพราะคุณต้องคิดถึงสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เพื่อที่คุณจะได้ทำมันให้ถูกต้องแต่เมื่อถึงเวลาแสดงคุณไม่ควรคิดคุณได้ทำสิ่งที่ยากแล้วปล่อยใจให้ว่างเปล่าและปล่อยให้จิตใต้สำนึกของคุณเป็นอิสระ หากคุณรู้สึกแบบนั้นคุณจะรู้ว่ามันรู้สึกมหัศจรรย์แค่ไหนมันไม่จำเป็นต้องเป็นกิจกรรมทางกายฉันรู้จักคนที่อธิบายความรู้สึกเดียวกันนี้เมื่ออยู่ในโซนของกิจกรรมใดๆนักเล่นเกมนักวาดภาพนักเขียนใครๆก็สร้างสรรค์ผลงานได้โดยไม่ต้องคิดอย่างมีสติฉันหวังว่าคุณกำลังอ่านสิ่งนี้และคุณได้ระบุแล้วว่ากิจกรรมใดที่ทำให้คุณเข้าสู่โหมดนี้ได้บ่อยครั้งมันเป็นผลประโยชน์ของความสม่ำเสมอเพราะคุณสามารถทำสิ่งที่คุณรักได้โดยไม่ทำให้สมองของคุณเครียดบางครั้งคุณต้องผ่านความยากลำบากในการเรียนรู้ว่าต้องทำอะไรในตอนแรกเพื่อที่ในภายหลังจะได้ทำสิ่งที่คุณใช้เพื่อความสุขอย่างแท้จริง ฟิวดาชิน จิตใจที่ไม่หวั่นไหว เราทุกคนต้องการฟิวดาชินบ้างในบางครั้งมันเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ไม่ใช่เพราะคุณเมาด้วยความโกรธหรือความเดือดดาลแต่เพราะคุณเชื่อมั่นในตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการไม่มีข้อสงสัยในความคิดของคุณมันเป็นข้อเท็จจริง ปัญหาสำหรับหลายๆ คนคือพวกเขาไม่สามารถรักษาความคิดนี้ไว้ได้เป็นเวลานานแล้ว ตำหนิตัวเองว่าเป็นมนุษย์ตัวอย่างคลาสสิกคือเมื่อถึงวันที่หนึ่งมกราคมทุกคนมีแรงจูงใจสูงที่จะกลายเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่แข็งแรงที่สุดแต่กลับล้มเลิกไปเสียก่อนในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ เคล็ดลับคือให้เริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อย เพื่อให้ฟิวดาชินเป็นนิสัย เริ่มต้นด้วยงานที่คุณมักจะผัดวันประกันพรุ่งและบอกกับตัวเองว่าคุณจะทำไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอาจจะเป็นการเอาชนะปุ่มเลื่อนเวลาปลุกทุกเช้าหรืออาจจะไม่ใช่การดูโทรศัพท์ขณะกินอาหารก็ได้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามให้แน่ใจว่าเป็นสิ่งที่คุณสามารถตัดสินใจได้ ฟังดูแปลกแต่การรู้ว่าคุณสามารถเอาชนะ monster แห่งการผัดวันประกันพรุ่งในเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ได้นั้นช่วยสร้างพลังได้คุณอาจพบว่าคุณชอบความรู้สึกนี้และได้ลองทดลองกับมันในด้านอื่นๆของชีวิตอาจช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงที่ต้องวิ่งหรือทำภารกิจสุดท้ายไปได้ Zanshin Remaining Mind เมื่อฉันนึกถึงแซนชินฉันชอบนึกถึงองครักษ์ของจักรพรรดิเมื่อปฏิบัติหน้าที่พวกเขาต้องตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมรอบตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อมองหาอันตรายใดๆ อย่างไรก็ตามพวกเขาต้องผ่อนคลายในสถานะที่ตื่นตัวสูงนี้มิฉะนั้นหัวใจของพวกเขาจะไม่คงอยู่ได้นานซันชินคือการตระหนักรู้ถึงสิ่งแวดล้อมรอบตัวในปัจจุบันของคุณอย่างสมบูรณ์ ซึ่งคุณสามารถกรองสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปได้ตัวอย่างที่ดีของซันชินที่ไม่ดีคือเมื่อฉันล้มลงบนม้านั่งในสวนสาธารณะเพราะมัวแต่ดูโทรศัพท์อยู่มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่น่าภาคภูมิใจ การรักษาซันชินในโลกปัจจุบันที่มีสิ่งรบกวนมากมายนั้นเป็นเรื่องยากในสมัยก่อนพระเซนไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับ TikTok หรือทวิตเตอร์ลองทิ้งโทรศัพท์ไว้ที่บ้านแล้วออกไปเดินเล่นไม่มีเพลงอื่นนอกจากเสียงรอบข้างลองดูว่าคุณสังเกตเห็นมากแค่ไหน แม้แต่ในเส้นทางที่คุณไปทุกวัน แนวคิดคืออยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันและงานใดๆก็ตามที่คุณมุ่งเน้นมันเกี่ยวกับการควบคุมสิ่งที่คุณทำได้และไม่ปล่อยให้ผลลัพธ์มาขัดขวางคุณจากการทำดีที่สุดหมายความว่าอย่าทะนงตนเมื่อคุณก้าวหน้าและไม่ยอมแพ้หากคุณกำลังตกอยู่ข้างหลังจำไว้ว่าการแข่งขันกับคนอื่นมีความสำคัญในระยะสั้นเท่านั้นการแข่งขันกับตัวเองต่างหากที่สำคัญในระยะยาวโชชินจิตใจของผู้เริ่มต้นจดหมายข่าวรายสัปดาห์ของฉันมีชื่อว่าโชชินซันเดย์เพราะฉันอยากเตือนตัวเองเสมอว่าต้องมีจิตใจของผู้เริ่มต้นเหตุผลหลักสำหรับเรื่องนี้ก็ง่ายๆดีคือศัตรูของความยิ่งใหญ่ เมื่อคุณเพิ่งเริ่มต้นกับบางสิ่งคุณจะรู้ว่าคุณไม่รู้อะไรเลย ดังนั้นคุณจึงรับคำแนะนำมากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ไม่มีอัตราแต่เมื่อคุณเก่งขึ้นแล้วคุณอาจขี้เกียจขึ้นและทำลายการเติบโตของตัวเองคนที่จะเก่งขึ้นได้คือคนที่เก่งได้และไม่ปล่อยให้มันเข้าหัวตอนที่ฉันเรียนคาราเต้ครั้งแรกฉันให้คะแนนตัวเองศูนย์จากสิบคะแนนหลังจากห้าปีฉันให้คะแนนตัวเองแปดจากสิบคะแนนหลังจากสิบปีฉันให้คะแนนตัวเองสองจากสิบคะแนน ฉันจะเติบโตได้ก็ต่อเมื่อรู้ว่ายังมีอะไรอีกมากมายที่ต้องเรียนรู้ จุดแข็งอันดับหนึ่งของคุณคืออะไรคุณยอมรับได้ไหมว่ายังมีอะไรอีกมากที่คุณไม่รู้ถ้าทำได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยคุณกำลังฝึกโชชินอยู่ แต่จำไว้ว่าคุณไม่ควรคิดแบบนี้เสมอไปหากคุณเป็นนักเรียนตลอดไปคุณก็ไม่สามารถช่วยให้คนอื่นเติบโตได้บางครั้งคุณต้องสวมหมวกของครูด้วย เซนชิน จิตใจที่รู้แจ้ง แนวคิดนี้เป็นสิ่งที่บรรลุได้ยากที่สุดและฉันจะไม่แกล้งทำเป็นว่าฉันทำได้ด้วยตัวเอง สิ่งที่ฉันเข้าใกล้ที่สุดก็คือตอนที่ฉันอยู่ในสถานที่เงียบสงบที่รายล้อมไปด้วยความงามตามธรรมชาติอันโดดเด่น มองเห็นฟยอร์ดของนอร์เวย์หรือชมพระอาทิตย์ตกเหนือปล่องภูเขาไฟเอนโกโรงโกร เซนชินคือการตระหนักรู้พร้อมกันว่าคุณไม่มีในสำคัญและไม่สำคัญเพียงใดมันคือจักรวาลที่กว้างใหญ่ แต่เชื่อมโยงกันมากคุณสามารถมองเห็นความงามในทุกชีวิต และมีความปรารถนาที่จะทำความดีด้วยวิธีที่คุณทำได้ การรู้แจ้งดูเหมือนเป็นเป้าหมายที่ไม่สามารถบรรลุได้พูดตรงๆ ก็คือพวกเราส่วนใหญ่มักจะไม่รู้ว่าจะโต้ตอบกับคนที่เคยมีจิตใจแบบเซนชินอย่างไร เพราะมันจะดูแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยชินอย่างมาก แต่มีวิธีง่ายๆที่คุณสามารถฝึกฝนเซนชินได้แม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายก็ตามเราอาศัยอยู่ในโลกที่การโกรธ และด่าทอผู้อื่นที่คิดต่างจากเราเป็นเรื่องปกติหากคุณต้องการก้าวไปสู่ความคิดที่กลมกลืนนี้ลองหวังสิ่งดีๆ ให้กับผู้ที่หวังร้ายต่อคุณ เมื่อฉันอายุมากขึ้นฉันก็เริ่มชื่นชมว่าตัวเองโชคดีแค่ไหนที่ได้เติบโตมาในแบบนี้ฉันพยายาม และมักจะล้มเหลว ที่จะเข้าใจผู้คนที่ไม่เห็นด้วยกับฉันแทนที่จะพยายามหาข้อโต้แย้งโดยตรง